มันทึ่งอะไรอย่างรู้ไหม
อะไร
มันเปื่อยอ่ะ
มันเปื่อย
ก็บอกแล้วว่าอบฟอย
อืม ปิดไฟแบบนี้
อืม
กระเทียม
อร่อย
อืม
วันนี้เราดินแดนเด็กอ้วนจะมาทำอะไรนะ
กวาดซางเด็ก
เสีย
รู้จักกวาดซางไหม
ซี่โครงหมู อบฟาง ใช่ไหม
ซอสอะไร
ซอส เทอร์กิยาลิ
ซอสเทริยากิอะไร
ใส่เลยนะ
นี่ขนาดนี่ขนาดยืดผมนะผม
ใส่นะ
อ๋อ
ตรงแล้วนะ
ใส่นะ
เออนี่ใส่เลยเมนูง่ายๆนี่ดู ไม่ใช่มีอะไรมาก
ง่ายมากง่ายมาก
ผมสั้นไงเลยมัดใจใครไม่ได้
อุ้ย ไหนพี่เจไหนบอกอะไรนะมีมุกเยอะวันนี้คิดไว้เยอะ
เอาเออเออ
เออเอาไหน
หมูนี่ มึงว่าหมูนี่ภาคไหน
ทุกภาคไงหมู
ฮะ
เลี้ยงไว้ทุกภาค
ในทุกภาคนี่ที่เราซื้อมานี่ภาคไหน
เออ ภาคใต้
ภาคใต้
เออ
อ่าหมูได้ไงหมูภาคใต้
หมู
หมู
ไม่ใช่
อะไร
<laughs> หมูเนี่ยหมูภาคใต้
อะไร เออ
มันก็จะเป็น อะไรวะกูลืม
อะไรของมึง
แสดงว่ามุก
ดอกลงเริ่ม
อะ
แสดงว่ามุกเนี้ยก๊อปมาบอก
จากภาคเหนือก่อน
อะไรนะ
มุกเนี้ยก๊อปมาแต่ก๊อปมาไม่ดีพี่หองก๊อปเกรดเอเฉยๆ
มึงเริ่มจากภาคเหนือก่อนดี
อ๋อเอาหมูภาคเหนือ
หมูหมูหมู หมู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 
อะไรมึง
หมู
คืออะไรนี่มึงอธิบายกูฟัง
อ่ะ เมื่อกี้ว่าหมูภาคใต้ใช่ไหม
อ่ะ
หมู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 
อ๋อ จังหวะเพลงไง หมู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 ไง
รายการนี้คือห้าสิบบวกอ่ะบอกเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเด็กสิบแปดก็ยังไม่รู้ว่าเอาจริงๆนี่ขนาดอายุเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันเล่นมุกอะไร คือไม่รู้เลยจริงๆ
มีไหนไหนมุกมุกมุกเอามามุกใหม่มุกใหม่เอาเร็ว
หมูหมูหมู
เอาล่ะ
หมู
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าที่ซ้อมมาคือได้มุกนี้มุกเดียวแล้ว แหมบอกกูในตลาดนี่มุกเต็มหัววันนี้มุกเต็มหัววะ
กูคิดมาอย่างดีเดี๋ยวภาคไหนกูจะร้องเพลงอะไรวะ
อะไรเต็มหัวหรือเปล่า
อะไร
อะไรเต็มเห่าเต็มหัวตอนนี้เห่าใส่หัวไงหาเรื่องนี่ มา
เอาห่อฟอยล์ทีนี้ห่อเลย
เราจะทำหมูยาวแปดเมตร ตั้ง
มอบ
มอบ
มอบมอบก่อนดิ
มอบดาบนะ
มอบดาบก่อน
แปะเดียวแขกไม่ต้องแดกกัน นี่ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ทับบน
โอ้ยอย่าตีกันนะอย่าตีกันนะ
เพราะอะไรเพราะอะไรถึงไม่ให้ติดกันเอาเพราะอะไร
หืม ไม่รู้ เพราะอะไรวะ
ไม่รู้ถามอยู่
เหมือนเวลาอิจฉาไม่อยากให้เขานั่งข้างกันใช่ไหม
เออ
นี่เหตุการณ์จริงของตัวเองหรือเปล่า
เรา เจ็บปวด
นี่พอแล้ว
น้องไม่เคยอิจฉา
พอเอาทีละเซตพี่วะ
เออพอนะ
น้องไม่เคยอิจฉา
เดี๋ยวเอาเซตนู้ออกเอาเซตนู้ออกห่างๆกัน
ติดบอมเนี่ย
เอาเซตนู้ออกด้วย
เดี๋ยวแกะเชือกเลย
วันนี้เราจะเผาฟางให้หมด
อันนี้เป็นพ็อปในการแสดง
เอาพี่อมเผา พี่ให้เกียรติเนาะ
พี่จะก็ดุดปั้งแทงตูดเนาะ คือเอาลูกบ้านเรา
เผาเลย
ประธานในพิธีครับพี่เจ จุด
พระท่าน
จุดไฟปฐมฤกษ์ ดูว่าน้องจะใส่ไฟเก่งไหม ใครๆก็ใส่ติดปะกันนี่
ก็มาเผาฝั่งนี้ด้วย
เอาลูกฝั่งเลย
เออ
เอาแม่งไม่ติด โอ้ยติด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 ไอ้นี่เนาะ
พี่โอ
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ เผาแมสเลยเมื่อกี้
โอ้
เผาตรงนี้ครับเดือดร้อนถึงตรงนู้นดูดูแม่เดินแม่เดินออกมาหน้าบ้านแล้ว
แต่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเดือดร้อนแล้ว เขี่ยวไปสักพักยังไม่เห็นอะไรเลยคือไม่เห็นจริงๆ
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ย
โอ้
ต้องเขี่ยเขี่ยให้ถูก
เขี่ยวให้เดียวคือมาอยู่กองนี้
แล้วมันจะสุกไหม
เราเบิกเสาแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
เมื่อกี้แสดงว่าที่เราเติมคือหนามากอ่ะ
ใช่
อ้วนไม่ใช่แล้ว
นั่นนั่นนั่น
มันกลายเป็นถ่าน
ไม่ใช่นั่นไหนเห็นแล้วนั่นน่ะแววแวว นั่นนั่น เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเห็นเหมือนเราไหม โอ้สุกแล้ว
สุกตะเกียงสุก
อืมนั่นน่ะนวลอยู่
มันมีกลิ่นด้วยว่ะ
กินเลย
หอม
นี่เพื่อนเพื่อนดู
หอมเลยอ่ะ
ดูหลาม
อุ้ยหอมจริง
หอมไหม
หอมหอมออกมาข้างนอกเลยว่าแตกแล้วทุกอัน
เอาพี่วอ
เอาเอามือรับ
บ้า
ไม่เอา
ร้อน
รับไม่ได้
ร้อนว่ะ
ร้อนเลยอยู่ในกองไฟมา
อ่าเรามาลุ้นกันพี่อ๋อง
ไหนเปิดดู
หนึ่งสองสามแทนอีกชั้นหนึ่ง นี่
ทำไม
ใครบอกไม่ไหม
มันไม่ซอสไหมอ่ะ
น่าจะไม่ซอสอุ้ย
นั่น อุ้ยหอมจังเลย
โอ้โห
บอกแล้วสูตรนี้ได้แต่เน็ตมา
ใช่อ่ะ
แอบไหม้นิดนึงพี่หนึ่ง
ไม่เหรอ
แอบไหม้ที่มันเป็นที่มันเป็นซอสอ่ะ
มันเป็นเครื่องไง
อ๋อ
นี่เลย หอมจริงนะ
ช่วงอย่าทำว่าร้อนเดียวใช่ นี่เพื่อนๆดูนี่ดูควันดูควัน
ร้อนเลยเลย
ร้อนร้อน
ไม่
ร้อนน่ากินมาก
ไม่ได้เรายังไม่สุก
เป็นไงมั่ง
ต้องบอกแล้ว
นะ
ซื้อมาน้อยซื้อมาน้อย
เออ
เออซื้อมาน้อยกัน
อืมโอ้โหอ้วนอ้วนกินนี่มันติดซอสอ่ะ
อืม
ไม่ได้ไหม้นะซอส
อร่อย
เสร็จแล้ว
แม่มากินนะ
มาชิมเอานมได้มาแต่ซอส
อะไรที่ดูสภาพว่ะ
นี่
มาเอาเลยเลยครับค่ะ
ไม่เหมียวมีดมาตัดกันล่ะ
นี่มันเปื่อยมากเลยไหนแม่ลองชิมดูครับ
ไม่อยากอ้อปากป้าแล้วใน TikTok โอ้โห
เป็นไงบ้างครับ
อืมอร่อย
ตากล้อง
ฮะไม่ให้กินมือเลอะเดี๋ยวค่อยกิน
ตากล้อง เอาหมดนะ
เอ้ยไม่หมดหรอก
อืมเอาเอากินกินไหม
แล้วก็
ฮะ
กินกินไหม
ให้กินฟอยล์นะ
พอแล้ว
อืม
ใช่ได้ใช่ได้
มันทึ่งอะไรอย่างรู้ไหม
อะไร
มันเปื่อยอ่ะ
มันเปื่อย
ก็บอกแล้วว่าอบฟอยล์
ไม่ไหม้ตรงนี้สักทีหนึ่งเลยนะปล่อยไม่ไหม้เลย
นะกินกินไหมเลยลองลองดูได้ แม่
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
ใช่ได้ใช่ได้
กระเทียม
ทีหลังไม่ว่าทำเมนูอย่างนี้เลยนะอย่าไปทำอันที่มันกินไม่ได้
อืม
อืมกระเทียมยังอร่อย
อืม
อ๋อ
ไปมาเลย
ไม่ไหวแล้วครับ
ไป
อืม
สวย
อร่อยมากเลย ดูมันกินจากข้างหลังมันไม่สนใจท่านผู้ชมเลย
อืมแล้วซาลาเปาเหรอเมื่อวานกูจะซื้อเข้าซอยหนึ่ง หายไปเลยไม่มาซอยนี้
อืมพันนะ
อืม
เออนี่
อืม
กระเทียม
อร่อย ดูดูดูไปกิน ไปแล้วครับเพื่อนๆคลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวดูนะครับเมนูอร่อยอร่อยจากพวกเราได้อีกพี่เจบ๊ายบายเร็วนานๆทีมา บ๊ายบายเจอกันครับ
ตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
อืม